วันนี้เราจะไม่ตั้งงบ แต่ว่าเราจะมี
เออ
challenge
อ่า
แต่ยังไม่บอกก่อนว่าคืออะไร
ไม่บอกอีกไม่บอกอะไรเลยตีถ้าเกิดสมมติเราซื้อเสื้อผ้ามือสองไปเนี่ยเราไปปุ๊บเราต้องใส่เลยป่ะหรือว่าต้องทำยังไงก่อน
ยังไม่บอก ใส่เลย เราต้องห้ามซัก
ไม่มีจัดการ
ตัวละ10 บาท
โอ้โหตัวละ10 บาท
안녕 สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Piyapeauty Makeup ในรายการใหม่ช่วงใหม่ของเราที่คลิปนี้คลิปแรกนะ ก็คือรายการ Map Pop ค่ะ จะพาทุกคนไปอัปเดตอะไรใหม่ๆ เทรนด์แฟชั่นใหม่ๆ ไปช้อปปิ้ง หรือไปกินสถานที่ใหม่สถานที่แปลกไปมูที่เป็นการออกนอกสถานที่นะคะ ก็คือเราหาเรื่องออกจากบ้านนั่นเอง ก็ฝากติดตาม Map Pop ไว้ด้วยนะจ๊ะ และถ้าอยากดูอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะไปตาม map ที่ทุกคนบอกกัน วันนี้เราจะพาไปแหล่งช้อปปิ้งกางเกงยีน คนรักกางเกงยีน แต่ที่สำคัญคือราคามันโคตรจะถูกเลยทุกคน แต่วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะจ๊ะ มากับดาราหนุ่มท่านหนึ่ง เราเคย collab แต่งหน้ากับเขาแล้ว ติ๊กตักติ๊กตักอ่ะเดาไม่ออกเดาไม่ออกไม่เป็นไรค่ะ อาจจะไม่ได้ดูเพราะว่าคลิปนั้นก็คือวิวไม่ได้เยอะเท่าไหร่ตอนนี้ดาราหนุ่มคนนั้นมารอเราอยู่ที่แมคโดนัลล์แล้วนะคะ ไปกัน เพราะว่าเราก็ฝากเขาสั่งข้าวไว้เหมือนกัน เฮ้ยรอนานไหมคะ
แต่ยองรักกี่โมงอ่ะ
ดาราหนุ่มบ่าย 3
นี่กี่โมง 3:30
จริงปะไม่นะนี่3 โมงอยู่เลย
หนักแท้ ตอนแรกอะเราถึงตลาดแล้วแต่ว่าตลาดอะไม่มีที่กลับรถก็เลยมาขับรถตรงไฟแดง แล้วทำให้เราอะเหตุเกิดแบบแมคโดนัลล์
อ๋อ อยากกินก็คือจะบอกว่าเมื่อกี้ที่เปิดคลิปเหมือนเพิ่งเจอกันแต่ว่าจริงๆแล้วนั่งรถมาด้วยกัน
มาด้วยกัน วงการบันเทิง
เธอฉันจะขอไปเติมซอส
ป๊อปกินซอสเยอะมาก
ก็คือวันนี้จะพามาแหล่งช็อปกางเกงยีน5 บาท 10 บาทคือที่มันแบบปังมากมันถูกแล้วมันดีแต่มันต้องใช้ skill ในการคุยนิดนึง
ซึ่งครั้งเนี้ย โดนล่อลวงมาไม่รู้ภารกิจอะไรเลยวันนี้มีอะไรบ้าง
เรายังไม่บอกเดี๋ยวเราจะบอกภารกิจอีกทีมีภารกิจด้วยมี challenge ด้วย
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่แหล่งช้อปปิ้งกางเกงยีนกันครับที่ไหนยังไงปะเจอกัน จริงๆวันนี้วางไว้กี่ชั่วโมง
วางไว้แป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวนี้ไม่ถึงเลยนะ ใครแบบเป็นติ่งคิงเดอร์แลนด์ตามรอยได้ให้ปากช่อง
ยิง ad
เฮ้ยไม่ตกหนักเลยอ่ะ โอ้โห ตัวละ5 บาทเอาจริงๆข้าวกินไม่ได้เลย
ทุกคนนี่คือรองเท้าใหม่เราที่เราเพิ่งซื้อเมื่อวาน
แล้วน้องฟางถือนี่ก็อู้อู้
ไม่นะ ถึงแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ที่
อืม ตลาดอะไรนะ
ยังไม่บอก วันนี้เราจะพามาช็อปกางเกงยีนที่ถูกมาก5
เออ
บาท 10 บาท
5 บาท 10 บาทคือกางเกงยีนปะ
มุก5 บาท 10 บาท
ที่ไม่เล่นบ่อย
ใช่ วันนี้เราจะไม่ตั้งงบ แต่ว่าเราจะมี
เออ
challenge
อ่า
แต่ยังไม่บอกก่อนว่าคืออะไร
ไม่บอกอีกไม่บอกอะไรเลยตลาดก็ไม่บอก
ยังไม่บอก
challenge ไม่บอก
งั้นบอก challenge เลยดีกว่าวันนี้ก็คือมีโจทย์ให้
ว่า
เป็นโจทย์ที่ใช้สมองเยอะมากก็คือ
ถนัดมากเลยอ่ะป๊อปขอยากๆนะ
เดี๋ยวเราจะให้จับว่าจะแต่งลุคอะไร
อ่า
ง่ายมาก
โอเค
เริ่ม ออกงาน อะ
ออกงานไหน
จับได้ลุคอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแต่งเป็นลุคนั้น
แล้วออกงานนี่คือ
แต่ต้องเป็นยีนนะก็คือยีนออกงาน
อ๋อยีนออกงาน
งานศพงานอะไรก็ว่าไปแล้วแต่งานออกงานแบบรวมๆอ่ะออกงานแบบอีเวนต์ออกงานอะไรอย่างเงี้ย
เลย เอ้ยระวังรถเออว่ะมันคือที่กลับรถนี่ว่ะแป๊บนึงนะ ของเราเหรอครับดึงดึงยากมากเธอ
อะไรอ่ะ
คาวบอย
โอ้ง่ายมากงบห้ามเกิน900
ทวน อ่ะ
ฉันว่าง่ายเพราะว่ามันถูกไงมันหลักสิบ
คือเนี่ยข้างหลังก็60 บาทแล้วเนี่ยกางเกงยีนฮะ
เออจริง
ถามจริงไปเริ่มกันครับว่าวันนี้เราสองคนจะแต่งตัวตามโจทย์ได้ขนาดไหนจะได้ราคาเท่าไหร่ไปเริ่มกัน
อืม อืม อุ้ยน่ารัก
อุ้ย นี่ไงบุญพูนที่เขามาค้นกันอ่ะ10 บาทอ่ะเราต้องทำเพื่อคอนเทนต์
เธอถ้าได้ลุคนักบินนี่ได้แล้วนะ
เออจริงแต่มันไม่ได้ไงอ๋อผ้าแบรนด์หลายราคา เธอถามมาดิ
ว่า
ก่อนเธอมาเธอได้ดูพยากรณ์อากาศก่อนปะ
ไม่ดู ตอนนี้เรากำลังเดินไปโครงการเก่ากันเมื่อกี้เราอยู่โครงการใหม่
ซึ่งเมื่อกี้ถ้าเกิดใครมาแบบไม่รู้แบบเราอ่ะเจอคำว่าตลาดปันถวิกรปุ๊บเลี้ยวซ้ายเนี่ยแปลว่าโครงการใหม่นะ
ตอนนี้อยู่ที่ผ้าญี่ปุ่นลงใหม่ <laughs> ไม่ใช่เขาบอกเฉยเดี๋ยวเราจะเริ่มจากกองนี้ก่อนเพราะว่าข้างหน้าเรายังไปไม่ถึงฝนตกไง
ลงใหม่ ใช่ว่าฝนตกก็ต้องลองดูเพราะว่ายังไม่เคยซื้อกันเลยเคยซื้อมือสองกันปะ
แล้วแต่ เคยขายนะเอ้ยอะไรวะ
เคยขาย
เคยขายเสื้อผ้ามือสองไงมีความซีน
ซึ่งเราต้องถอดรองเท้าปะ first แต่นี่คือแบบไปแล้วนะ
มา
ลุยมาก
ดูเชี่ยวชาญเวอร์
เออเธอถามมาสิถ้าเกิดสมมติเราซื้อเสื้อผ้ามือสองไปเนี่ยเราไปปุ๊บเราต้องใส่เลยป่ะหรือว่าต้องทำยังไงก่อน
ใส่เลยเราต้องห้ามซัก
ไม่มีจัดการ สู้ชีวิตมาก
ต้มก่อนแล้วก็ตากแล้วก็ซักอีกรอบ จริงๆที่นี่ส่วนใหญ่คนก็มารับไปขายปะมีมารับไปขายด้วยมาคัดไปขายตามแบบ
เออมาคัด
IG อะไรอย่างเงี้ย
เพราะงั้นใครอยากจะแบบหาเสื้อผ้ามือสองราคาที่ดีอย่างเงี้ยเอามาบวกกำไรอ่ะแม้ว่า work นะแต่ว่าต้องมีเวลากับมันหน่อยเราก็ต้องชอบเสื้อผ้าหน่อยละกันซึ่งไม่เหมาะไม่ว่าเนี่ยไปที่อื่นต่อดีกว่า
อืม ตอนนี้เราอยู่ที่โซน B เป็นโซนแบบเกาหลีญี่ปุ่น
ฮันยองอาเซโย
อุ้ยอันนี้ดีอ่ะอันนี้เลิศอันนี้ปัง
อ๋อเอ้ยเออดี อันนี้สวยอะออกงานได้เลย
ออกงานไม่ได้แต่ใส่ไปเที่ยว ซื้อเอง
เอ้ย80 บาท
คนถ่ายยังไม่ถูกอุ้ยอันนี้น่ารักคีเบริงไม่เกี่ยวกับยีนอีกแล้วอุ้ยมันเป็นแบบกระโปรงอุ้ยซื้อเฮ้ยได้อยู่
ง่ายอยู่ที่แปลว่า
ได้แต่ว่ามันไม่คาร์บอย
คาวบอยมันแนวไหนอ่ะยากมากเลยอ่ะการซีนฉันจริงเหรองั้นแปลว่าเราก็ต้องหากางเกงยีน
เพราะกูยังไม่ได้ค่ะ แต่ว่า <laughs> ฉันว่าไม่คาร์บอย
feel ขาม้าหน่อยๆแล้วก็เสื้อลายสก๊อตแล้วก็เป็นหมวกคาวบอยจบแล้วของเราจะเราเอาตัวนี้ไป80
ใหญ่ๆ เออ
บาท
เธอร้านนี้คือสวยมาก
โอเค ดูใหม่มากจนเราต้องถามว่าอันนี้มือหนึ่งหรือมือสองคำตอบคือ
เออมือสองแบบผ้าสวยแบบคัดไหมอุ้ยผ้าคือดีมาก
ผ้าสวยเลยอ่ะจริงๆจงเนี้ยพ่อเราอ่ะชอบ
คือเขาบอกว่าเริ่มต้นประมาณ1,000ขึ้นไปแต่คือดูดิผ้าแบบออลลี่ไว
มันดูแบบมันดูเหมือนใหม่มากอ่ะ
เหมือนใหม่
ร้านเนี่ยครับอยู่ปันถวิกรเก่าเข้ามาติดถนนเลยนะติดกับสะพานลอยเลยอ่ะร้านนี้เคยใครอยากสนใจก็แวะมาได้เด้อ แต่เธอเหมาะอะไรที่แบบว่าเก่าๆอ่ะ แบ็คพิงค์
แบดพี
อ๋อ คืออย่างนี้จะเล่าให้ฟังคือเมื่อกี้ไปซื้อน้ำนี้แหละหมายบอกว่าอะไรนะโค้ก2 S1 ซึ่งจริงๆเราต้องการสั่งแค่2แก้วแต่หมายสั่งผิด
เออ
แล้วเขาอธิบายว่าอะไรนะ S เนี่ยมันจะมีความหวานนิดนึงครับส่วนโค้กนี่ครับมันจะมีความซ่ากันหน่อยอะไรสักอย่างที่ประมาณนี้เราก็แบบ เราเข้าใจว่ามันเหมือนกันเว้ยเขาปกติไปแล้วแต่เขาแบบเอาโค้กที่นึงครับมี S อ่ะก็เอาได้ถูกป่ะแต่นี่คือแบบต้องแยกนะผิดพลาดปุ๊บเขาไม่เติมให้แต่ว่าจริงๆเราอะอยากกินเป๊ปซี่แต่ไม่มีเป๊ปซี่ขายจบนั่นแหละไปต่อ
ไม่เคยรู้เลย Wrangler
เฮ้ยอันนี้เหมาะกับฉัน
เอว30
แยกเลยกับมือ
เอว30ตัวไทยเท่าไหร่คะ
สองอุ้ย200เอง
200ผ้าดีมาก ขอตัวนี้
เอว28 เหรอ
เออ
เฮ้ยสวย
เท่าไหร่คะอีกแล้ว
ขอบคุณครับ อุ้ย
200
แสดงว่าเห็นเธอสวยไง
ของคนนี้500ใช่ไหมคะ
แปลว่าอันนี้มันมีความแบบแฟชั่นหน่อยๆเนาะ
เออ
เอาลองดูแมทโอเคตอนนี้ไม่ได้กักกับกางเกงยีนแล้วต่อไปก็ยังขาดหมวกกับเสื้อลายสก๊อตเบาๆของเธอ
ฉันขาดทุก
ขาดหมดเลย
ขาดหมดเลย เอาไปใส่เล่นๆสองชิ้นสองชิ้นเอง
แต่เธอให้มาเยอะมากคือส่วนตัวเยอะมาก
ข้อมูลตรงนี้ทาง
เป็น feel
สวเองก็คงจะ
เดทจบ <laughs> สิ้นคิดสุดๆเราจะจบที่ตัวนี้แล้วนะ
เหมาะแล้วก็ไปหาอื่นมา match เอา
ไม่
จบเลยเหรอ
จบเลยออกงาน
ป๊อป ออกงานได้แล้วเหรอแค่เนี้ย
ออกงานได
ออกงานอะไร
้ ออกงานอีเวนต์ไง150นะคะตัวนี้
ตัดแล้วจบเลย
จบเลย
แล้วฉันก็คือซื้อเยอะกว่าเธอที่ภารกิจช่องเธอ ตอนนี้เรากลับมาที่ปันธวิกร
ใหม่เออใช่เพื่อมาดูยีนกองสุ่มสูงมากดูดิมองจากตรงนี้ยังเห็น
ใหม่ ถูกแล้วอีกครั้งหนึ่ง ยังเห็นเลยอ่ะ
เฮ้ย ออกงาน100น่ารักออกงานโรงเรียน
ตัวละ 10 บาทเองอ่ะ
อุ้ย ตัวละ10 บาทเอาไว้ใส่ตรงอินเสิร์ต
ว่าอ๋อโอเคเริ่ม
เอาหนึ่ง
1 2 3หู ตัวละ10 บาท
ตัวละ10 บาท
เราควรถอดรองเท้าขึ้นนะครับ
อยู่แล้ว
ป๊อปต้องขึ้นระวังนะ <laughs> เลยเหรอ
เอาจริงไม่ค่อยมียีนนะสำหรับฉันอะ
ช่องอื่นเนี่ยที่บอกว่าได้อ่ะน่าจะที่อื่นหรือเปล่าแล้วก็มาบอกว่าเจอแล้ว
แรงเกินคงไม่มีใครทำแบบนั้นแต่ช่องเราอาจจะเป็นช่องแรก
ช่องแรก เครื่องที่นะภารกิจกองอ่ะมันไม่ได้จริงๆเว้ย
เอายังไง เออ
ต้องมาเป็นราวแทนแล้วแหละคือแม้ว่าเป็นกองเนี่ยอาจจะเหมาะกับการแบบเมื่อกี้เขาหยิบกันมันมากคือเขาเอาไปขายต่อเนาะ
ใช
ก็จะกำไรหน่อยอะไรเงี้ยมือสองแม้ว่าข้างหลังเนี่ยเลือกตามราวจริงๆก็ไม่แพงนะ50
่
100อะไรเงี้ยลองดูกัน
เพราะว่าเขาคัดมาแล้วด้วย
ครับมาแล้วด้วยถือว่าแพงขึ้นมานิดนึงแต่ก็ไม่ได้แพงมาก ไป
ไม่สงสัยว่าพวกร้านแบบที่เป็นเชิ้ตขาวเขาใช้อะไรซักฉันจะเอาไปซักผ้าที่บ้าน
ได้อีกแล้วเหรอ
ฉันจะซื้อ
เอาจริงนะคอนเทนต์เนี่ยมันคือตัวหลอก
คอนเทนต์เป็นแค่ข้ออ้าง
เขาอ้างจริงๆคือมาซื้อเสื้อผ้าใส่เอง
มาช้อปปิ้ง ทุกคนอันนี้เป็นชุดที่เราได้มาที่ไม่เกี่ยวกับธีมนะก็คือกางเกงยีนน่ารักมากเป็นทรงเอวต่ำ200 บาทค่ะทุกคนและเสื้อเชิ้ต oversize สีชมพูแบบนี้นะ50 บาทคือแบบถูกและคุ้มมากเดี๋ยวไปดูชุดตามธีมที่เราจัดมาคู่กับไม้ไปดูกัน นี่ลุคที่เราได้วันนี้จ้าเฮ้ย้
เอ ยดูดีนะ
ดีงาม
อันนี้ลุกอะไรออกงาน
ของเราจะเป็นลุคออกงานเป็นแบบว่า classy เรียบๆเราก็เลยเลือกเป็นเดรสยีน150 บาทถูกมากจ้ะทุกคน
150 บาท mix and match กับของที่มีอยู่แล้วสร้อยเข็มขัดลุคเราคือคาวบอยตรงไหน
คาวบอยอยู่
คาวบอยยู ก็เสื้อกั๊กเนี่ย80 บาทกางเกงยีนสวยนะเว้ย
เออ กางเกงยีนสวยมาก
200 บาทของลีจ้าครับผม
ลุคนี้เท่าไหร่นะเธอ
280 บาท
280 เออ
ซึ่งเสื้อข้างในเนี่ยทุกคนต้องมีอยู่แล้วแหละเสื้อยืดสีขาวนะผู้ชายอะ
อืม
งานมากๆ basic ครับ happy ให้คะแนนกันดีกว่าว่าลุคป๊อปลุคไม้เนี่ยได้กันคนละกี่คะแนนคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับ
อืม แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะจ้า
ครับบ๊ายบายตุ๊ดุง
บ๊ายบาย